ซื้อบ้านมือสองหรือบ้านมือหนึ่งดีนี้มีคำตอบ
คลิป
วันนี้เล่าเรื่องบ้านจะมาบอก สาม เหตุผลที่ควรเลือกซื้อบ้านมือสองมากกว่ามือหนึ่งไปฟังกันเลย หนึ่ง. ได้เห็นสภาพแวดล้อมจริง ได้สัมผัสบรรยากาศโดยรอบก่อนเข้ามาอยู่จริงถึงเรื่องเพื่อนบ้าน
รวมไปถึง
เพราะการที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่เพื่อนบ้านก็สำคัญนะ การเลือกบ้านมือสองทำให้เราได้เช็คสภาพแวดล้อมโดยรอบของบ้านด้วยตนเองว่าเป็นยังไง เราชอบหรือเปล่า โดยไม่ต้องมารอลุ้นที่หลังว่าเราจะเจอกับความเสี่ยงหรือว่าปัญหาอะไรบ้าง สอง. ราคาถูกกว่าและสามารถต่อรองราคาได้ แน่นอนว่าบ้านมือสองจะราคาถูกกว่ามือหนึ่งสิ่งที่ได้คือได้รับการต่อเติมแล้วต้องทำอะไรเพิ่ม
และ ไม่
ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้สุดๆ
และ
ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพบ้านเลยนะเพราะบ้านมือสองสมัยเนี้ยเขารีโนเวทมาให้พร้อมเข้าอยู่สุดๆ
นะ
แถมบางหลังยังสามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้อีกด้วย สาม. คุณภาพเลิศใครว่าบ้านมือสองจะเก่าคุณภาพไม่ดีบอกเลยว่าไม่จริงเฉพาะบ้านที่มีอายุมากกว่า
บอก โดย
สิบ ปีขึ้นไปโครงการเก่าเลยว่าคุณภาพของวัสดุเขาแข็งแรงมาก
เป็น บอก แล้ว
เพื่อนๆล่ะเคยมีประสบการณ์ซื้อบ้านมือสองไหมคิดเห็นว่ายังไง
ไหม
ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อย